ไปเลยเรื่องของผู้ว่าพังงากันบ้างครับนี่นำทีมเยี่ยมอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะครับก่อนปิดฤดูการท่องเที่ยวในช่วงมรสุมที่จะถึงนี้ครับ โดยเรวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานายสุพจน์รอดเรื่องณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับพร้อมด้วยรองผู้ว่าและก็ผู้การตำรวจภูธรจังหวัดพังงาปลัดจังหวัดส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับพร้อมลงพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์
อืม
อยู่ที่ตำบลเกาะปลาทองอำเภอคุระบุรีนะครับเพื่อตรวจเยี่ยมศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบนเกาะและก็หน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะสุรินทร์นะครับโดยมีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์และเจ้าหน้าที่เนี่ยรวมตรวจเยี่ยมครับ
อืม ค่ะทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาค่ะก็ได้มีการให้กำลังใจและก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะในครั้งนี้ที่ได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวก่อนที่จะมีการปิดฤดูการท่องเที่ยวค่ะพี่เบาเกลี้ยงในวันที่สิบห้า
อืม
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะเนื่องจากฝั่งอันดามันค่ะอาจฝั่งทะเลอันดามันจะเริ่มเข้าสู่ฤดูมรสุมจากนั้นค่ะในช่วงเดือนธันวาคม
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเขาก็จะทำการเปิดให้มีการเข้าไปเที่ยวชมอีกครั้งค่ะ
ครับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีมนต์เสน่ห์สามารถดึงดูดชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับนะเข้ามาชมความงามธรรมชาติทุกๆปีกิจกรรมส่วนใหญ่ก็คือการเล่นน้ำดำน้ำดูปะการังนะครับปลาสวยงามเดินศึกษาธรรมชาติและก็พักผ่อนเป็นต้นนะโอ้สวยทีเดียวนะครับ
อืม อ่าน่าไปนะไปเที่ยวกันได้ก่อนนะก่อนวันที่สิบห้านี่เพราะว่าเขาจะปิดการท่องเที่ยวแล้วก็จะเปิดให้อีกทีเดือนธันวาคมเลยค่ะ
อืม ธันวาคมเลยนะครับ